ไทยมาโดยตลอดเอาทีเผลอ นะครับบางคนบอกว่าเอาทหารไทยตอนนี้พอได้เปรียบก็หยุดยิงพอได้เปรียบก็หยุดยิงนะช่วงที่ผ่านมามันช่วงเทศกาลปีใหม่ ต้องพักผ่อนรบก็ต้องมีเวลานะครับตอนนี้ทั้งสองฝ่ายเตรียมพร้อมสรรพกำลังอย่างเต็มรูปแบบเขมรเปิดอีกรอบงานนี้แตกหักอย่างแน่นอนซึ่งใกล้เข้ามาตัวทีมและมีความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวคำขู่ของเขมร คงเป็นคำตอบนะ ว่าไทยกับเขมรเตรียมพร้อมซัดกันอีกรอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วี หก News นะครับ วันนี้นะฮะก็อยู่ยังคงอยู่ต่างประเทศนะ ประเด็นที่จะนำเสนอก็คงจะเป็นเรื่องของเขมร เรื่องราวของเขมรซึ่งรบกันมาสองยกละข้ามปี ปีหกแปดข้ามมาปีหกเก้าตอนนี้สื่อเขมรนักวิชาการเขมรก็ขู่ฮะบอกว่าถ้าอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรี จะเกิดการถล่มจากเขมรถล่มไทยอีกรอบหนึ่ง
ครับครับ
เอาตาก็ไปก็ไปเหมือนกันไปก็ไปเหมือนกัน
ดึงดิ ดึงดิ
ชอบ
เอาดิดึงก็ดึงดิ
ชอบ ชอบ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  เฮ้
โอ้
เฮ้เฮ้เฮ้ ชอบ
เดี๋ยวคุยคุยกันก่อนคุยกันก่อน
ไม่คือ
ลงไปลงไปไปนะ
ให้มันเคลียร์แล้วมันนานแล้วหัวหน้า
ลงไป
เดี๋ยวหัวหน้า
เอาเดี๋ยวตัวหน้า
คือตรงเนี้ยเอาเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
มันนานแล้ว
ให้มันเคลียร์บริเวณนี้ก่อนหัวหน้าหัวหน้าฟังผมก่อนให้มันเคลียร์บริเวณนี้มันจะได้ไม่เหนื่อยกันต่างคนต่างรับคำสั่งข้างบนเหมือนกัน อย่างเงี้ย
ก็ทำไม
គាត់ថាឲ្យយើងចាញ់ពីត្រេះទៅគាត់ដេញយើងទៅហើយ
ឥឡូវបើជាមេឲ្យនៅហ្នឹង
បត់
ผมก็ถอย
คำสั่งคำสั่งเจ้านายให้มันอยู่นี่ก่อน
ខ្ញុំ អត់មកបើជាថ្នាក់លើមកទេ
ก็ถอยแค่นี้เดียว แล้วผมก็มีหน้าที่รับคำสั่งเหมือนกันคือดันออกไปเหมือนกันเพราะว่าพื้นที่ตรงเนี้ยให้มันพื้นที่มันโล่ง
ឲ្យให้ผมไปไปยังไม่ได้ โตอัดเกินบานเต
ผมไม่ได้ให้ไปนู่นให้อยู่แค่นี้ให้หมดสายตากัน
นี่เดินไปแค่สิบเก้าตรงเนี้ย
ไม่ต้องประชันสายตากัน
นั่นแหละแต่มันเป็นเส้นทางของไทยไงเราต้องรักษาไว้ เป็นเส้นเอกลักษณ์ของไทยนะเนี่ย ใช่ ถ้าเราจะเดินเราต้องเดินเส้นอื่นนั่นแหละ ใช่ครับใช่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  ครับครับ
แต่ตอนนี้ผมก็เคยเดินอยู่ประจำนะ
ใช่ใช่มันเป็นในพื้นที่ของไทยเราไง
ครับครับ
ครับครับ มีอะไรก็บอกคุยกันเนาะ
ครับมีอะไรคุยกันผมก็คุยกับ
อันนี้เส้นลาดตระเวนเนี่ยของของของที่พวกเราเคยโดนมันเป็นของไทย
ผมก็เดินเคยเดิน
ใช่เราต้องใช้เส้นทางใหม่แล้วแหละ
ผมจะคุยกับ
ใช่ใช่คุยกับคุยกับนายครับครับ ครับ ต้องคุยกับนายดูด้วย
ครับ
បាទបងទៅនេះបងទៅនេះខ្ញុំនៅនេះបងកុំទៅនោះទៀតណា អូខេ
เราอยากไปนู่น
ទៅទៀតរងចាំបទបញ្ជាពីថ្នាក់លើសិន
หยุด
ដកទាំងអស់គ្នាដូចថ្ងៃមុន
เดี๋ยวก่อน
ผมก็มาโดนนี่
มาโดน
អត់ទេ
เออ
ឥឡូវដោះវាមួយមួយសិនឥឡូវខ្ញុំរងចាំទទួលបទបញ្ជាពីថ្នាក់លើសិនចង់ឲ្យបងនៅក្នុងសិនខ្ញុំនាំគ្នាសិន
ខ្ញុំនឹងនៅស្មើត្រេងខ្ញុំនៅត្រេង
ទៅវិញ
តែបងឡាប់វិញសិន
បាទ
បានយើងបានយើងខុសគ្នាបានកន្សលកន្សលថ្ងៃទីយើង
ចង់និយាយថាឲ្យគាត់ទៅដល់ផុតរបស់គាត់ទៅ
Sì.
รอบแรกเขมรก็ทำการยั่วยุไทย นะครับด้วยการวางกับระเบิดเล่นงานทหารไทยเสียขาไปทั้งหมดเจ็ดขา ต่อมาก็เกิดการปะทะเสียขาไปอีกสองคน นะครับ เสียชีวิตไปเป็นจำนวนมากได้รับบาดเจ็บจำนวนมากเช่นกันนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้านะครับให้ยศเป็นกรณีพิเศษ นายทหารทั้งหลายที่รับบาดเจ็บและก็เสียชีวิตทั้งหมด นะครับบางคนได้ถึงอัตราพลตรีเลยทีเดียวจากพลทหาร นะครับใครกล้าหาญก็ได้รับเกียรติมากเป็นกรณีพิเศษนะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับเป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวดูแลครอบครัวใครพิการ นะฮะก็ให้ อุปกรณ์ขาเทียม นะฮะแบบดีที่สุดในโลก ให้กับนักการทหารเหล่านั้น นะครับสิ่งเหล่านี้ก็คงเป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยใช้เงินส่วนพระองค์นะ นะมาทำการช่วยเหลือ นอกจากนั้นยังช่วยเหลือประชาชนฮะที่รับความทุกข์ร้อนจากภัยสงครามที่เกิดขึ้น หลังจากนั้นมาจัดกันรอบสองก็เรื่องเดิม นะครับเรื่องเขมรวางระเบิดไว้ตามจุดต่างๆและก็ทหารไทยก็ไปเหยียบกับระเบิดทั้งที่บอกว่าจะถอนออกไปแล้ว ยั่วยุนะครับยิงระเบิดยิง เอ็ม สิบเก้า เข้ามาฝั่งไทยนะครับรอบสามคราวนี้ใกล้จะเกิดขึ้นมาทุกทีเอาอีก วางวางระเบิดไปลื้อรั้วของประเทศไทย นะฮะอาจจะบุกเข้ามา จะไปฟ้องศาลโลกจะไปฟ้อง เอ่อผู้สังเกตการอาเซียน นะฮะแล้วก็จะเอาแผนที่ หนึ่งต่อสองแสนกลับมานะมาใช้จะเอาพื้นที่ทั้งหมดส่งคืนทั้งหมด ตอนนี้ล่าสุดขู่ฮะ ว่าถ้าอนุทินนะสื่อคแมไทม์ออกมาบอกว่าถ้าอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อไหร่ นะครับ การเจรจาระหว่างไทยเขมรก็จะยุ่งยากมากขึ้น นะครับแล้วก็มีการวาง กับระเบิดไว้ตามแนวชายแดนวางไม่พอ นะครับ มีการจุดไฟเผา บริเวณจุดที่วางระเบิดจนกระทั่งระเบิดนั้น เกิดระเบิดขึ้นถึงสองครั้ง นะครับติดต่อกันสองวัน แล้วก็ระเบิดก็เป็นสะเก็ดระเบิดทำให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บครั้งละสองรายสองราย กองทัพอากาศก็พร้อมที่จะทำการรบ มีการเจรจากันระหว่างไทยเขมรก่อนหน้านั้นก็ตกลงกันไม่ได้ รอบสองมีการเจรจากันในท้องถิ่นระดับกองทัพ ก็บอกว่าตอนนี้ก็วางเงื่อนไขหกข้อให้ถอนทัพไปแต่ล่าสุดมีรายงานว่าเขมรเอากำลังมาประชิดพรมแดนไทยห่างจาก ชายแดนไทยเนี่ยนะครับประมาณ ยี่สิบห้าเมตรแค่นี้เองตรึงกำลังกันอยู่ละ ตอนนี้ประเด็นที่น่าสนใจคือมันกำลังจะเกิดอะไรขึ้น เราปฏิเสธไม่ได้นะ นะครับรอบสามยังไงก็เกิด นะครับดูจากดวงเมืองไงก็เกิดดูจากภาคปฏิบัติการยังไงก็เกิด นะครับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์บุญเลิศไพลินนะครับหรือได้ฉายาว่าโหรสวก็บอกว่ามีความเป็นไปได้สูงในเชิงโหราศาสตร์ นะครับ หมอดูอย่างโหรรามันก็เหมือนกันนะทำนายทายทักเหมือนกันว่าโอกาสจะปะทะกันรอบที่สามมีความเป็นไปได้สูงและจะมีการเลื่อนการเลือกตั้งออกไป เพราะรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งศูนย์สองกำหนดชัดเจนนะครับว่าการเลือกตั้งหลังจากมีการยุบสภาจะต้องมีการเลือกตั้งภายในระยะเวลา สี่สิบห้า วันถึง หกสิบ วัน นะครับและต้องเลือกตั้งพร้อมๆกันทั้งประเทศถ้าไม่พร้อมกันทั้งประเทศก็ต้องเลือกตั้งใหม่อีกรอบหนึ่ง ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงเขมรก็ขู่ว่าถ้าอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อไหร่ นะครับการเจรจาก็จะไม่เกิดขึ้นและพร้อมจะมีการจัดหนักกับประเทศไทยคือรบกันอีกรอบหนึ่งทันทีตอนนี้เขมรเจรจาขอหยุดยิง แต่สุดท้ายเขมรเองอีกต่างหากฮะที่เป็นคนเล่นงานประเทศไทยมาโดยตลอดเอาทีเผลอ นะครับบางคนบอกว่าเอาทหารไทยตอนนี้พอได้เปรียบก็หยุดยิงพอได้เปรียบก็หยุดยิงนะช่วงที่ผ่านมามันช่วงเทศกาลปีใหม่ ต้องพักผ่อนรบก็ต้องมีเวลานะครับตอนนี้ทั้งสองฝ่ายเตรียมพร้อมสรรพกำลังอย่างเต็มรูปแบบเขมรเปิดอีกรอบงานนี้แตกหักอย่างแน่นอนซึ่งใกล้เข้ามาตัวทีมและมีความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวคำขู่ของเขมร คงเป็นคำตอบนะ ว่าไทยกับเขมรเตรียมพร้อมซัดกันอีกรอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ